ริงๆแล้วขึ้นอยู่กับตัวเขา มันเหมือนกับพระพุทธเจ้าท่านสอนเราว่า นะอัตหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งของตนจริงๆนะคุณโยม นะ เราอยากรู้อะไรเราต้องศึกษาด้วยตัวเองเราจะพึ่งพาอาศัยคนอื่นแบบเราเคยพูดแม้กระทั่งกับมัคคนายกของเรา เราเนี่ยถ้าอะไรที่เราทำได้เนี่ยเราพระภิกษุถ้าเราทำได้คนเดียว เราจะไม่อาศัยจมูกคนอื่นมาหายใจหมายถึงว่าเราไม่รอเขาที่จะมาช่วยเราหรอก เราเป็นคนประเภทนั้นนี่คุณโยมแม่กันดาเขารู้ แค่เขารู้ว่าเราเกิดวันอังคารก็ไม่รู้แล้วว่าลักษณะนิสัยเราเป็นยังไง จะเป็นลักษณะนั้นน่ะเพราะว่าคุณโยมแม่กันดา นั่นแหละเขารู้อยู่แล้ว นะ นี่แหละลักษณะคือว่า นะ คนเราเน่ะมันไม่เหมือนกันตรงนี้ นี่แหละถ้าเขาคิดได้ วันหนึ่งเขามีประสบการณ์ชีวิตเขาผ่านมา เขาคิดได้เขาก็จะคิดเองนี่แหละเด็กวัฒนธรรมทุกวันนี้ มันคงจะไม่สูญหายหรอก แต่มันน่ะมันจะมีไว้เพียงแค่บางคนที่เขารักและเคารพ นะ จะรักและเคารพใน เหมือนทุกภาคจะมีรักและเคารพในศิลปะเขาเรียกว่าศิลปกรรม นาฏศิลป์ ทุกภาคมีศิลปกรรมนาฏศิลป์หมด มีนาฏศิลป์หมด นั่นแหละ งั้นก็แสดงว่าที่พระพุทธเจ้าจบ ปริญญาเอกทั้งหมด19สาขาพระพุทธเจ้าท่านก็ต้องจบนาฏศิลป์ด้วยเอกนาฏศิลป์ด้วยใช่ไหมคุณโยม ด็อกเตอร์ <laughs> สรุปแล้ว พระพุทธศาสนา ท่านอย่าลืมนะ อาจารย์ท่านหนึ่งท่านอยู่ทางภาคเหนือท่านบอกว่า พระพุทธศาสนากับศิลปะคือตัวเดียวกัน คือชิ้นเดียวกันเราถึงเข้าใจตรงนี้อ๋อ คุณโยมเข้าใจอย่างนี้ที่เราพูดเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลคือเรื่องอะไร วัฒนธรรมกับพระพุทธศาสนา อยู่ด้วยกัน นั่นแหละ ถึงมีวัฒนธรรมประเพณี เกิดความดีงามเกิดความเจริญรุ่งเรืองทางวัฒนธรรม มีความ งอกงามทุกคนใฝ่ดีใฝ่ในธรรมใฝ่ในเรื่องศิลปะประเพณีจะลงไว้ซึ่งเหมือนประเพณีสงกรานต์ที่ผ่านมาการรดน้ำดำหัว ให้สำหรับผู้สูงอายุ แล้วก็รดน้ำดำหัวให้คนแก่คนเฒ่า ล้างเท้าให้ท่านกราบเท้าท่าน มีไหม ใครได้เคยไหม เคยกราบแล้วเอาสตังค์ไปป้อนให้ท่าน ซื้อ ยาบำรุงกำลังให้ท่าน ให้ท่านมีอายุยืนยาวนาน มีไหม นั่นเลย ก็นี่คือประเพณีวัฒนธรรม ที่เราพูดถึงว่า โอ้เราถึงเข้าใจว่าโอ้อาจารย์ทำไมท่านพูดว่าศิลปะ กับพระพุทธศาสนาก็คือ ตัวเดียวกัน ถ้างั้นพระพุทธเจ้าท่านก็คงจะไม่จบ ด็อกเตอร์19 สาขา ใช่ไหมคุณโยม ปริญญาด็อกเตอร์นี่19 สาขา นั่นแหละ จนท่านบรรลุอรหันต์ นี่ไม่ธรรมดาถ้างั้นก็ เราเข้าใจถูกแล้วว่า นี่แหละ เหมือนกับที่เราพูดกับมัคคนายก เมื่อวานที่ไปรับ กิจนิมนต์ไป ฉันภัตตาหาร นี่เราเนี่ยเราไม่เข้าใจว่า มัคคนายกเราเนี่ยเขาไม่ได้เรียนศึกษาจริง หลวงพ่อเขาแต่งตั้งมัคคนายกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคือคนช่วยดูแลพระนะไม่ใช่ว่าคนมาตรวจสอบพระนะ คนที่เขาจะมาตรวจสอบพระเนี่ยคือสำนักพุทธ นะ มัคคนายกเนี่ยเขามีหน้าที่ดูแลพระเรื่องถวายภัตตาหาร ช่วยพระเวลาพระป่วย อันนี้ไม่ใช่ว่าเขาจะมาดูเขาจะมาตรวจสอบพระนี่เขาบอกว่าเขามีหน้าที่มาตรวจสอบพระ นี่เจ้าอาวาสเขาแต่งตั้งมาทำไมแต่งตั้งมาให้เป็น ตัวแทนของเจ้าอาวาส เขายังไม่เข้าใจหน้าที่ของเขาเลยมัคคนายกของเราที่วัด แล้วเขาใช้คำพูดไม่ถูกต้องเมื่อวานเราเตือนไปแล้ว คำว่าสงเคราะห์พระสงฆ์เนี่ยมันผิด พระสงฆ์ไม่ใช่ขอทาน เราบอกอย่างนี้ คำว่าสงเคราะห์มันใช้กับ คนที่ยากไร้